เก่งอ่ะน้องหนึ่งทับหนึ่งอ่ะเดินกลับหลังหันไปเลย อ่ะหนึ่งทับสองยืนขึ้น อ่ะหนึ่งทับสองยืนขึ้น เอาอุ้มมาช่วยจับด้วยเร็วจะได้เร็ว มดมด อ่า จะจัดเป็นห้าแถวอะไรก็ได้นะคะห่างกันหน่อย ห่างกันหน่อยนะคะ พอน้องเสร็จตอนนี้ก็พี่ต้องพร้อมกันก่อนนะคะ น้องเสร็จต่อไปก็เป็นพี่แล้วนะคะ อ่าเตรียมตัว สองทับเอ็ดหนึ่งทับสองเตรียมตัว อ่ะหนึ่งทับสองเตรียมตัว อ่ะแถวได้ตรงดีมากเลย อ่ะเตรียมตัวทั้งหมดแถวตรง หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ อ่ะมองด้วยค่ะฟังด้วยลูก อ่ะฟังทั้งหมดแถวตรง เตรียมตัว หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะลืม อ่ะนั่งพับเพียบนั่งลง เออเอาขาไปทางนู้นเท้าไปทางนู้นเก็บปลายเท้าด้วยเก็บปลายเท้าด้วยเอามือไว้ที่ตักก่อน มือไว้ที่ตักก่อน ทุกคนเลยมือไว้ที่ตักนะคะ อ่ามือไว้ที่ตักก่อนนะคะ อ่าเตรียมตัวเลยเก่งมาก มือไว้ที่ตักโอ้เอาใหญ่เลยพี่พี่หนูนากลัวแพ้ละ ยิ้มยิ้มยิ้ม อ่ะยืดตัวตรง เก่งมากยืดตัวตรงมองมาที่คณะกรรมการเลยค่ะ โอ้ยืดตัวตรงโอ้โหนี่ตรงเกินไปแล้ว เอามือไปไว้ทางนู้นก่อน
เดี๋ยวมือไว้อีกด้านหนึ่ง
อ่ะเตรียม เตรียม หนึ่งสองสามนักเรียนกราบสวัสดีค่ะ โอ้โหเก่งมากเลยอ่ะเอาใหม่อีกรอบหนึ่งเอามือไว้ที่ตักอีก มือไว้ที่ตัก อ่ะเตรียมตัว อ่ะเตรียมตัวเป็นกำลังใจให้เออ เตรียมตัวหนึ่ง สองสามนักเรียนกราบสวัสดีค่ะ โอ้เก่งมากปรบมือให้ด้วยค่ะ หนึ่งทับสองต่อไปหนึ่งทับสาม อ่าหนึ่งทับสองกลับหลังหัน